สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคุณผู้ชมอยู่พี่ครั้งสมาร์ทคุงนะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ย ชุดปัตโตก็เข้าแล้วนะครับผมและนี่นะครับผม ID ของพี่ ID ใหม่นี้ก็ยังไม่มีชุดปัตโตนะส่วนใครที่อยากสุ่ม ID ถูกๆนะครับผมก็ลิงก์ด้านล่างเลยอาจจะได้ชุดปัตโตด้วยในราคาไม่กี่บาทก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับมาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการนะครับผมไปสุ่มเลยนะเรามีกันทั้งหมด 2,000 เพชรมาชุดปัตโตเข้าแล้ว จัดสักหน่อยคุณผู้ชมครับ259โทเค็นนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าแต่ชุดผู้หญิงเนี่ยผมมีแล้วนะครับผมมาขอแม่งออกก่อนเถอะวะ ไหว้พระอาสุ่มฟรี1ครั้งนะครับผมไปลุยครับ โอ้โหได้2ก็ยังดีมันมี100ด้วยนะผมขอ100ออกดอกแรกเลยได้ไหมเพื่อความโล่งใจคุณผู้ชมครับไปลุยครับผมป้าง3 3 3อุ้ย3ออกอุ้ย1 1 1 1 1 1โอ้ย1เยอะว่ะ อุ้ยแต่ได้17อยู่โอเคโอเค โอเค17โอเคป้างป้าง100 100อยู่ไหน1เดี๋ยวไม่ใช่ละอันนี้มึงอันนี้ค้างอยู่นี่นานมากแบบนานมาก อุ้ยอันนี้2เยอะอุ้ย100ป่ะไม่ใช่ดูคุณผู้ชมดูมันค้างดิโคตรน่าเกลียดอ่ะเห็นปะ เฮ้ยมันค้างน่าเกลียดมาก นี่2 2แล้วก็1 2ปึ๊บ ไหนชุดวะ ผมขอกดไวๆเลยแล้วกัน โอ้ได้16ว่ะ กดข้ามเหมือนจะดูดีกว่าปะ18อุ้ย เฮ้ย โอ้โห มาหลอกให้ตายใจ เฮ้ยโอ้โหอีกแล้ว เดี๋ยวนะคุณผู้ชม259ผมเหลืออีกไม่กี่ทีเอง โอ้โหไอดีกู โอ้คุณผู้ชม ไม่น่าได้ว่ะ ได้ปะ เหลืออยู่92ขอเถอะว่ะ1อีกละ2โอ้โห ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยคุณผู้ชม ผมขาดอยู่ทั้งหมด19 อันคุณผู้ชมโอ้ทำไมมันไม่ให้เลยวะ ทำไมดวงผมเกลืออย่างเงี้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเติมแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวผมแบบว่าทำการ เสกเพชรเลยนะครับผมอีกประมาณแค่ไม่เท่าไหร่นะ อีกนิดเดียว เจอกันคุณผู้ชม โหทำไม อันนี้เท่ากับเราหมดไปทั้งหมด 2,000 เพชรแล้วนะครับ 2,000 เพชรยังไม่ได้นะ 2,000 เพชรตรงนี้เดี๋ยว ผมจัดเลย จัดตอนนี้แหละคุณผู้ชมรอสักครู่ โอเค ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะเมื่อกี้ 2,000 อ่ะ เข้ามาละ200ไม่รู้พอหรือเปล่านะ10 อันน่าจะได้แหละคลิกเดียว โอเค ได้ละ2ทั้งหมด 2,200 เพชรละกันอะตีไป 2,200 เพชรนะครับได้ละปาโตชายนะครับผม 2,200 เพชรตรงนี้โอเค เฮ้ย ใครจะสุ่มก็ดูเอาน้องๆก็เตรียมใจไว้นะครับ อย่างแพงเลยอ่ะ นี่นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ว่า หลายๆคนเขาก็ต่างใฝ่ฝักใฝ่ฝันว่าจะเอามาใส่กับเกงนอนแบบนี้นะครับโอเคมันก็หล่อนะถามว่าหล่อไหมมันหล่อแหละ <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สาวคงขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละบ๊ายบาย